กรรมเก่าก็เรื่องของเมื่อวานเรื่องของปีกายเรื่องของ กรรมเก่าๆหลายชาติอดีตอย่างเงี้ย ตัวนี้มีผลไหมก็มีผลเรียกว่าเป็นอุปนิสัยะเป็นความเคยชิน นะเป็นสันดานนั่นแหละ แต่กรรมใหม่นี่สำคัญกว่าคือการกระทำเนี่ยปัจจุบันเนี่ย นะ เรียกว่ากรรมใหม่เราจะต้องพัฒนากรรม เข้าใจไหมไม่ใช่เกิดมาใช้กรรม กรรมคือการกระทำนะ อะ เรามาแก้ไขมาแก้กรรมตัวเองแก้การกระทำตัวเอง ให้มันดีขึ้นนะเรียกว่าภาวนาเรียกว่าพัฒนาพัฒนาจิตใจตัวเอง อะ นี่ ทุกวันนี้มันเมาบุญไม่รู้บุญอะไรนักหนา ไปยุ่งอะไรกับกลัวกับควายก็ไม่รู้ อะ ที่พูดเล่นนะบางวัดเนี่ย พระเลี้ยงควายเจ้าอาวาสให้เลี้ยงควาย ฮะ เลี้ยงควายก็มีแต่ควายตัวเมีย บางทีพระก็ เห็นควายตัวเมียบางทีก็สึกไปเยอะแยะ จริงอันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องใกล้ตัวเลยที่หลวงตาพูดไม่ได้พูด เพราะโทษไงมีโทษไงบวชมาเลี้ยงควายเหรออย่างเงี้ย ลูกลูกวัด เขาก็มาบ่นกับหลวงตาอยู่ก็มี อะ เออ เอาควายไว้ทำอะไรล่ะ ไปไถ่ชีวิตไปไถ่มันทำไมชีวิต ฮะ ไถ่มันทำไม เสียดายมากไงชีวิตเนี่ย ถ้ามีชีวิตอยู่ว่าเอาชีวิตเนี้ยที่เหลืออยู่มาปฏิบัติธรรมเถอะพระ อะ ไม่เบื่อมั่งหรือการเกิดการตายเนี่ย ไปยุ่งอะไรนักหนา ก่อนจะเอามา ให้เขาไถ่นี่นะ อ่ะ ต้องให้มันอดข้าวก่อน <laughs> อดหญ้าก่อน <laughs> ฮะ อ่า จริงไหม ให้มันอดหญ้าก่อน การตลาด น้ำตาไหลมันหิวไงโซ เขาจะเอาเข้าลงฆ่าสัตว์ว่างั้น เศรษฐีใจบุญทั้งหลายว่างั้น เออ เออ ฮะ เศรษฐีใจบุญทั้งหลายเอาละทีนี้ ความสงสาร รีบเลยนะนะ ถ่าย แสนสองแสนบางคนเป็นล้านคนใจบุญนะอันนี้ไม่ได้โทษเขานะ เพราะเขาเขาเขาใจอ่อนใจบุญ ศรัทธานั่นแหละนี่เขาเรียกหากินกับศรัทธา หากินผิดวิธีของพระ นะ เห็นเยอะแยะเป็นเรื่องดีเลยซ้ำไปนะของนะ ถ่ายไปถ่ายมาอยู่นะตัวเดิมๆนั่นแหละ ฮะ บางทีเนี่ยถ่ายมาจริงไม่รู้จะเอาไว้ที่ไหนจะมาฝากไว้กับพระสิ้นคิดนี่ก็มี กูบอกกูไม่เอาหรอกกูขี้เกียจเลี้ยงควายหรอกกูจึงมาบวชกูว่างี้ ฮะใครอยากเอาไปไหนก็เอาไปฮะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะเรื่องใกล้ตัวเลย ติดต่อหลวงตามาเยอะ ไม่เอา กูไม่ยุ่งกับควายกูไม่